โอเค มาครับ กลับมาแล้ววันนี้เราจะมารีวิวรองเท้า RAD วัน วี ทู โอเคครับ ก็เดี๋ยวแน่นอนช่วงชอบเพจของเรานะครับ รบกวนอย่าลืมเป็นกำลังใจในการซื้อเสื้อตัวนี้ให้ด้วยนะ และจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปเพิ่มเติมให้ทุกคนอีกนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวมาสรุปกันเลยภายใน ห้า วินาทีนะครับ ตัว RAD วี สอง นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นรองเท้าสำหรับบิ๊กเองคือรองเท้าที่ใช้แข่งเลยนะครับ สามารถตอบโจทย์ทุกอย่างได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ weightlifting แน่นอนนะครับ ในเรื่องของยิมนาสติกก็ดีนะครับ อย่างเช่นพวก handstand push up ต่างๆ รวมถึง double under อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็รวมถึงในการวิ่งระยะสั้นๆด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นรองเท้าที่เหมาะมากในการใช้แข่ง แต่ไม่เหมาะที่จะใส่ซ้อมบ่อยๆ อ่ะ เดี๋ยวเป็นเพราะอะไรทำไมถึงบอกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดเพิ่มเติมกันเลย โอเคนะครับสำหรับ RAD วี สอง ตัวนี้เป็น RAD วัน วี สอง สินะพูดชื่อเต็มๆนะครับ เดี๋ยวจะหาว่ามันมันเป็นเวอร์ชันเป็นรุ่นที่สองมันเป็นเวอร์ชันที่สอง แต่เป็นรุ่นของ RAD วัน นะครับ ดังนั้นมันมีการพัฒนาต่อยอดจากข้อที่ดีอยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับบิ๊กเอง วันนี้จะมาให้เห็นตัว Material ก่อนนิดนึง เพราะว่าเนื่องจากรุ่นที่บิ๊กซื้อมาอันนี้นะครับ ต้องบอกว่าจะเป็นการรีวิวเนื้อ Material ที่อาจจะไม่เป็น common กับคนอื่นๆนะครับ ดังนั้นอาจจะต้องใช้พิจารณาเพิ่มเติมนิดนึง ตรงที่ว่ารุ่นของบิ๊กเนี่ย ตรงนี้นะครับโดยรอบข้างๆนี่ ตรงนี้นะ จะเป็นหนังนะครับ เป็นหนังเทียมไม่ใช่กำมะหยี่ เพราะโดยส่วนใหญ่ของ RAD นะครับ จะถ้าเป็นสีโดยทั่วไปสี basic ทั่วไปเนี่ย จะเป็นกับผ้ากำมะหยี่ ดังนั้นบิ๊กเลยไม่ค่อยมีความมั่นใจว่าความรู้สึก feeling เนี่ย จะเหมือนกับตัวกำมะหยี่ด้วยหรือเปล่า เนื่องจากถ้าโดยทั่วไปอื่นๆนะครับ ถือว่าเหมือนกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าที่เป็นยางนะครับ ตัว flex ตัวผ้า material ตรงนี้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ upper ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นกำมะหยี่เห็นไหมขนาดนี้ก็เป็นกำมะหยี่เหมือนกัน พื้นก็เป็นเหมือนกันนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างในรุ่นทั่วไปนะเพียงแต่ว่ามีแค่ตรงรอบข้าง upper ตรงนี้ที่กินพื้นที่ประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยที่บิ๊กมองว่าที่จะไม่เหมือนอย่างอื่น แล้วความรู้สึกที่บิ๊กจะรีวิวเนี่ยมันจะเป็นจะเกิดจากตรงนี้นะครับ โอเค ดังนั้นตัวข้างในอาจจะเห็นชัดเลยว่าเขาระบุไปเลยครับว่าเป็น RAD วัน วี ทู นะครับ อืม มีความแตกต่างอะไรที่เพิ่มเติมจากตัว V เอ่อตัว วี หนึ่ง นะครับ คืออย่างแรกเลยจะเห็นรอย ที่เป็น swell ตรงนี้ครับ เพราะเนื่องจาก คนเจ้าของเนี่ยเขาชอบเล่นเซิร์ฟนะครับ ดังนั้น swell ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นตัวการเชื่อมเพื่อความ flexibility มากขึ้นนะครับ อันนี้บิ๊กก็ค่อนข้างเห็นด้วยนิดนึง เพราะว่าตอนที่วิ่งเราก็รู้สึกได้ถึงความ flexibility ที่ได้จากรองเท้านะครับ รวมถึงตัว material ต่างๆ ที่เปลี่ยนมากขึ้นบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับ มีการเปลี่ยนโครงสร้างมี toe box ให้เห็นชัดเจนตรงนี้เพื่อช่วยในการเวลาเราทำ burpee เอยหรือเอ่อต้อง ลากเท้าทำเอ่อ wall walk อะไรตรงนี้มันก็จะช่วยได้อีกระดับหนึ่งในการที่ทำให้ตรง toe box ข้างหน้าของเราเนี่ยครับมีความแข็งแรงมากขึ้นนะ ส่วนนอกนั้น อีกอันนึงที่บิ๊กจะคอมเมนต์เลยก็คือในเรื่องของความสวยงามนะครับ คือถ้าเป็นรุ่นอื่นบิ๊กเชื่อว่าถ้าเป็น คือรุ่นก่อนนะ มันอาจจะบิ๊กเลือกด้วยสีเป็นสีค่อนข้างออกโทนเข้มนะครับ เป็นสีเอ่อ ครีมครีมน้ำตาลน้ำตาล มันก็เลยดูไม่ค่อยสกปรก เท่าไหร่ แต่พอมันเป็นอันนี้เนี่ยเป็นสีชมพูสดใสเนี่ยครับ shocking pink แบบนี้เนี่ย พอใส่ไปนานๆแล้วเนี่ยขณะพยายามทำความสะอาดก่อนนะครับ ก็ค่อนข้าง เหลือคราบให้รำคาญตานิดนึง แต่ส่วนอื่นกลายเป็นว่าที่เป็นหนัง แมหนังปลอมหนังเทียมตรงนี้เอยหรือสีขาวๆตรงนี้เอยสามารถเช็คเช็ดได้ทิชชู่เปียกก็หายแล้วนะครับ แต่ไอ้ตรงเนี้ย ทำยังไงก็มันเป็นรอยด่างๆไม่รู้ โอ ซี ดี ไปไหม แต่ก็ไม่รู้ในกล้องเห็นไหม แต่มันก็ดูถ้าดูในกล้องตอนนี้ ถ้าดูซ้อนกลับมามันไม่ค่อยเห็นชัดอะแต่ถ้ามองมองกับตัวเองแล้วมันค่อนข้าง มันไม่สว่างสดใสเหมือนตอนแรกแล้วกัน เอาว่างั้น เออ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะซื้อสีสว่างสดใส เป็นพวกเขาจะมีหลายสีนะ สีส้ม สีเขียว ตอนนี้เขาออกมาเยอะมากเลย แล้วรวมถึงสีชมพูที่บิ๊กซื้อมาเนี่ยครับ มันก็อาจจะทำให้มี รอยความสกปรกอันนี้ได้นิดนึงนะอ้อสำหรับคนที่ชอบหลายคนคอมเมนต์มาบอกว่าช่วยบอกด้วยว่าไอ้ drop set อันนี้เท่าไหร่อันนี้ offset อยู่ที่หกมิลลิเมตรนะครับ drop ระหว่าง หัวแม่โป้งกับส้นเท้านะห่างกันหกก็ซึ่งค่อนข้างถือว่า สูงนิดนึงนะครับ ถ้าเทียบกับรองเท้าเอ่อ training โอ จี สมัยก่อนที่อยู่ประมาณสี่มิลลิเมตรอันนี้ขึ้นเป็นหกมิลลิเมตรก็นั่นเป็นสาเหตุอาจจะช่วยทำให้ทำให้เวลาเรา weightlifting หรือพวก snatch squat ดีขึ้น อันนั้นเดี๋ยวไปว่ากันในเรื่องของตอน performance นะครับ โอเค นี่คือ โครงสร้างโดยทั่วไปนะครับ ไม่มีอะไรมากไปอย่างรวดเร็ว โอเค คราวนี้กลับมาในเรื่องส่วนสำคัญของเรื่อง performance นะครับเอ่อเรื่องของ performance อันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า ถ้าพูดถึง ในส่วนของการสวมใส่ก่อนเลยนะครับ มันเลยมันทำให้มีการบีบบริเวณตรงนี้ นิดๆสำหรับรุ่น วี สอง นะครับ อย่างที่บิ๊กบอกตอนแรก พอมันบีบตรงข้างๆตรงนี้บิ๊กก็มาสังเกตว่ามันทำไมมันบีบนะครับ ก็รู้สึกว่าตรงนี้มันเป็นหนังเทียม ก็เลยอาจจะอยากให้คนที่ใครที่เข้ามาดูนะครับแล้วได้ทดลองใส่เป็น วี สอง แล้วก็เป็นเป็นผ้ากำมะหยี่บอกหน่อยว่ามันมันบีบเหมือนกับหนังเทียมไหม เพราะว่าพยายามใส่ สองสาม วีคแล้วถามว่ามันคลายตัวไหม มันก็มียืดออกมาบ้างนะครับ คลายออกมาบ้างแต่ก็ยังไม่ได้รู้สึกมากขนาดนั้นนะครับ แต่มันก็รู้สึก มีอาการบีบตรงนี้นิดๆนะครับ ก็เลยทำให้มีความแปลกใจเล็กน้อย ถ้าเทียบกับรุ่น วี หนึ่ง นะครับ ส่วนอื่นๆความสะดวกสบายในการสวมใส่อย่างอื่นมีเหมือนกันหมดนะครับ ดังนั้น เวลา เลือกซื้อบิ๊กยังคงให้เลือกซื้อไซส์เหมือนเดิมเท่ากับของตัว เอ่อ วี หนึ่ง นะครับ เพียงแต่ว่า ไอตัวเจ้าตัวนี้อาจจะทำให้คุณมีความรู้สึกถ้าเป็นหนังเทียมเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกบีบๆบ้างนะครับ คราวนี้มาพูดถึงในเรื่องของตัวพอมันเป็นบีบๆแบบนี้เนี่ยข้างในสะดวกสบายเหมือนเดิมบิ๊กว่าในเรื่องของทั้ง performance ของการยก weightlifting เองนะครับ ทั้ง deadlift เอ่ย back squat เอ่ย นะครับทำได้ดีมาก ได้ดีเลย ไม่รู้สึกถึงการยวบ ไม่รู้สึกถึงการที่พลังที่จะซ้อนกลับมาไม่ถึงเท้านะครับ รู้สึกว่าทำให้ เท้าของเราเนี่ย แน่นมากขึ้นนะครับ ตอนที่มันรองเท้ามันบีบๆเนี่ยบิ๊กใช้แล้วรู้สึกว่า มันก็คล้ายๆอารมณ์ประมาณ ใส่รองเท้า lifter นิดๆนะ เออ มันเลยทำให้มีความมั่นใจด้วยเปล่าไม่รู้ แต่ถ้าใส่นานๆอย่างที่บอกครับบิ๊กไม่ค่อยแนะนำว่าจะให้ใส่นานๆ เพราะว่าถ้าใส่นานๆแล้วเนี่ยมันอาจจะมีความเมื่อยเท้าเพราะมันบีบ แต่ถ้าใส่แบบเพื่อซ้อมเพื่อแข่งในระยะสั้นๆเนี่ยครับ ดีเลย อันนี้ครับ คราวนี้มาในส่วนของ ตัว Plyometric เอง อันนี้ ชอบมากนะครับ แต่ถ้า ชอบให้ขนาดเต็มสิบเลยไหม อาจจะไม่เต็มสิบ แต่ว่าใช้คำว่าประทับใจ ถ้าเทียบกับรุ่นก่อนแล้วรุ่น วี หนึ่ง อันนี้บิ๊กให้ดีกว่านะ เพราะอย่างที่บอกคงด้วยอาจจะด้วยโครงสร้างรองเท้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ที่บิ๊กรู้สึกสามารถว่าใส่แล้วกระโดดได้ดีขึ้น กระโดดรู้สึกสบายขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้เวลาเรา เคลื่อนตัวนะครับ ไปด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยรู้สึกมั่นคงมากขึ้น อันนี้สำหรับเวอร์สองนะ แล้วนั้นส่วนต่อมาก็คือในเรื่องของตัว handstand push up นะครับ ตัวนี้ บิ๊กว่า มันก็ดี แต่อาจจะไม่ประทับใจ คือมันไม่ได้แย่นะครับ ต้องบอกว่ามันไม่ได้แย่ แต่บิ๊กอาจจะไม่ได้แค่ไม่ประทับใจ นิดหน่อยนะครับ ในส่วนของตัวอันนี้คือมันใช้ได้ work เลยแหละ แต่ว่าบิ๊กว่ามันน่าจะลื่นได้มากกว่านี้ แต่อันนี้มัน มันติดติดไปนิดนะครับ ในกำแพงรูปแบบเดิมๆที่ทดลองทุกครั้ง มันติดติดไปนิด แต่ก็ไม่ได้ติดจนรู้สึกน่ารำคาญ เอางี้แล้วกัน เพราะนั้นอาจจะเนื่องด้วย skill ด้วยแหละบิ๊กว่าถ้าหลายคน skill handstand push up ดีอาจจะชอบก็ได้ ต้องบอกยอมรับว่า skill ของบิ๊กในเรื่องนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้า ลื่นได้มากกว่านี้อีกนิดนึงจะรู้สึกดีกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นพูดถึงด้านหน้าตรงนี้สิ อันนี้บิ๊กกลับชอบมากกว่า เพราะว่ารู้สึก จิกเกาะเวลาทำ wall walk ได้ดีนะครับ เออ อันเนี้ยกลายเป็นว่ารู้สึกด้านหน้าได้ดีกว่า พอมันเลยเหนียว เพราะว่าเนื้อเนื้อมันอยู่ตรงคล้ายๆเชื่อมกันมาตรงเนี้ย มันก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยโอเคกว่ามากกว่าสีชมพูอันนี้นะครับ สีชมพูนี้สีดำอันนี้ดีกว่าในการ ในการทำหน้าที่ของมันในการเวลา wall walk ส่วนอันนี้มันควรจะลื่นมากกว่านี้แต่หนืดไปนิดนึงนะครับ อืม โอเค ส่วนเรื่องวิ่งนะครับ ก็ถือว่าประทับใจอย่างที่บอกนี่คือรองเท้า training วิ่งระยะสั้นก็ถือว่าได้เยี่ยมยอดแล้วครับ ประมาณเอาว่า แปดร้อย เมตร สอง รอบ ไม่ลำบากแน่นอน เพราะว่าเป็นคนวิ่งไม่เก่ง แต่ แปดร้อย เมตร สองร้อย สองรอบบิ๊กว่าทุกคนน่าจะ happy กับรองเท้าตัวนี้นะครับ อืม นอกนั้นที่เหลือ เชือก ค่อนข้างหลุดยากนะครับทำ hand ไอ ทำ double under ถ้าเชือกลักษณะกลมๆทั่วไปอาจจะหลุด ง่าย แต่ถ้าเชือกของ RAD ตัวนี้รุ่นนี้ถือว่าดีเลยนะครับ อีกอันนึงก็คือข้างในของเขานะครับ ก็มีการ เขาเรียกว่าอะไร เย็บติดกันกับลิ้นอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นบิ๊กถือว่ารองเท้ารุ่นนี้นะครับ ใส่แล้วเหมาะมากกับการแข่งขัน เหมาะมากกับการซ้อมหนักๆซ้อมจริงจัง นะครับ แต่ถ้า ให้เลือกใส่ ทุกวัน หนึ่งสัปดาห์ต่อเนื่องจะใส่ไหม อาจจะไม่นะครับ เพราะว่าด้วยความไม่ สบายความรู้สึกตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเท่านั้นเลยนะครับ ทั้งทั้งสองฝั่งทั้งขาซ้ายขาขวาเนี่ยบิ๊กรู้สึกว่ามัน ทำให้รู้สึกปวดเท้าไปนิดนึง ถ้าใส่ทุกวันมันรู้สึกมันมีความเอ๊ะๆในใจนิดหน่อยนะครับ มันเลยรู้สึกว่าถ้าใส่แข่ง จะ happy มาก ถ้าเอาไปแข่งเนี่ยจะหยิบคู่นี้เลย นะครับ แต่ถ้าซ้อมหนึ่งอาทิตย์ต่อเนื่องแล้วให้ใส่คู่เดิมตลอดคงไม่ นะครับ แต่ อย่างที่บอกขอช่วยคอมเมนต์มาหน่อยครับว่าไอ คนที่เป็นกำมะหยี่ตรงนี้เนี่ยมันยืดตัวดีกว่าไหม หรือมันทำให้ ตรงผ้าตรงนี้มันมันคลายตัวมากกว่าแล้วทำให้เรารู้สึกสบายมากกว่านะครับ แค่นั้นเองเลย เพราะฉะนั้นถ้าให้สรุปนะครับก็บอกเลยว่ารองเท้านี้นะครับคือ competition shoes นะครับสำหรับ CrossFit ตัวจริงสำหรับ คนที่ออกกำลังกายทั่วไปนะครับถ้าคุณได้ใช้รองเท้ายี่ห้อนี้คุณอาจจะไม่อยากไปหารองเท้ายี่ห้ออื่นใส่เลยก็ได้นะอันนี้พูดตรงๆเพราะว่าด้วยความ กระชับด้วยความสวยด้วยอะไรต่างๆแล้วต่างๆก็แล้วแต่ครับผมคิดว่ามันสร้างความประทับใจสำหรับคนมือใหม่ด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับที่คนที่จะก้าวเข้ามาในส่วนรองเท้าเทรนนิ่งแบบจริงจังนะครับลองไปใช้ดูครับสำหรับ วี สอง นะครับ
เพิ่มเติมในส่วนของ การปีนเชือกนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีในการตอนปีนขึ้นเลย แต่เซอร์ไพรส์มากที่ว่าจังหวะตอนลง สำหรับบิ๊กแล้วรู้สึกว่ามันไม่ล็อกตอนลงให้บิ๊กเลย นะครับ ถึงกับตกใจว่าเออปกติเรา ปล่อยขาเท่านี้มันก็น่าจะล็อกได้อยู่แต่มันจะไม่ค่อยล็อก เพราะฉะนั้น เลยมองว่าการปีนเชือกของเจ้าตัวนี้ครับ มันจะเหมาะมากสำหรับคนที่ปีนคล่องแล้วแล้วก็ต้องการทำเวลาในการ ลงนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยล็อกเลย ถ้าดูจากวิดีโอเห็นว่าเชือกมันไม่เกาะกับบิ๊กตอนลงเลย ซื้อเสื้อมาด้วยนะครับ ก็เลยจะมารีวิวให้ด้วย ก็เป็น oversize นะครับของ RAD ตัวนี้ เนื้อผ้าจะเป็น cotton นะครับ ค่อนข้างหนา แล้วก็สกรีนเนี่ยจะเป็นยางนะครับ ค่อนข้างสัมผัสได้ถึงรอยนูนเลย เวลาเรายืดยืดมันก็ค่อนข้างเหนียวดีอยู่นะครับ มีสกรีนทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของแขนเสื้อเลยนะครับ ก็จะเป็นลายนูนเหมือนกัน ส่วนด้านหลังก็เป็นสกรีนยางเหมือนกัน นะครับ ไม่โดนไม่อยู่บนเนื้อผ้านะครับ ไม่ได้เป็นการสกรีนแบบเขาเรียกว่าติดเนื้อผ้า เพราะฉะนั้น ในระยะยาวมันอาจจะมีลอกหลุดได้ แล้วก็ค่อนข้างเนื้อผ้าหนาอย่างที่บอกครับ เพราะฉะนั้นในเมืองไทยอาจจะใส่แล้ว ร้อนนิดนึงนะครับ
ขอบคุณครับสำหรับการฟังรีวิวและ วัน วี สอง ตัวนี้นะครับ อย่าลืมนะครับช่วยกด ไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับใครอยากให้บิ๊ก รีวิวอะไรอีกบ้างนะครับคอมเมนต์มาได้นะครับหรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับรองเท้ารุ่นนี้ยังไงพิมพ์ถามมาได้เลยหรือจะให้เปรียบเทียบกับรุ่นไหนเดี๋ยวพิมพ์ตอบให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีรีวิวอะไรใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆให้นะครับโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ